อยู่บ้านเรายกขึ้นหัวเช้าได้ยินเสียงไก่ขัน วันเสียงไก่ ถ้าเป็นเสียงหมู หมูถูกแทงคอ ไซ ตายโหงแล้วแหละ อันหมูถูกแทงคอ เสียงวัว มา กา อา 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 นกดูเหว่า ตัวเล็ก เล็กเลย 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 อย่าเอียดแรง เพื่อนร้องไม่ออก งานโอ้ นกเขา นกเขา สามกุก 11 กุก กี่กุกแล้วมัน นกเขาเปรต 11 กุก เสียงวัว มา กา อา อา ไก่ เสียงจิ้งหรีด ดังเหมือนรถถีบลูกปลายหลวมมันนะ มันทำเต้าตัวเองจะทำเป็น เสียงนาฬิกา ไปหมุนให้พ้นกูที่หมิ่นปากหน้ากายใช่แล้ว ไม่แปลงเข็มเลยมึง นาฬิกาเรือนเล็ก ไปร้อยตัว จิ้งจกก็อยู่ในนาฬิกา ก้าวไปจอย ได้หลายเสียง ได้หลายเสียง เสียงนก เสียงปลุม ไม่ ยังแต่เสียงนก ได้หลายเสียง ได้เป็นนกเขา เสียงกา อา อา หมู เสียงไก่ มา อ้าว ไก่ได้มอ ไม่ มันอยู่ข้างคอกวัว มันติดกันนี่ อย่าลำนะ ไก่ วัว มา หมู เสียงปู
ฉันไปอยู่ต่างประเทศ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
อ๋อ ปูน้อย ทำใจนึกก่อนเลย กูตอนนี้ก็ร่างมากรอบติดอยู่แล้วนี่ ไม่ได้นะตอนนี้การเมืองก็ไม่แรงนะ ใช่การเมืองแรงไม่ได้เขากำลังรณรงค์ให้ปรองดองกันประเทศไทยตอนนี้ไม่มีการแบ่งสีกันเวลาแข่งกีฬาโรงเรียนน่ะไม่พ้นกันนะ ทำให้การรุนได้ละมึง แรงไงดีจ้ะทหารมัดได้ตายโหงจริงนะแกโอ้ ไม่รู้แล้วลูกกูแก่ก็แล้ว ลูกกูต่อไปหน้าเป็นทหารแล้วร้อยแล้วโอ้ยยอดทองลูกมึงจะได้เป็นทหารเหรอครับอย่างน้อยพันเอกลูกกู ลูกมึงไงโตได้
ชื่อฟ้าหญิงสุชาดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงอ่อน
ที่เจอหน้าพัดกับก้อยนะ ก้อย ก็ใกล้กูนะ ไอ้เต็มเปรต
คุณนี่พูดจาลามก ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะเราเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแล้วอะ
กับยินดีจับเลยครับผมยินดีมากๆเลยให้น้องจับมือผม เป็นบุญกุศลแล้ว ถือว่าเกิดมาชาตินี้ไม่ตายแล้ว มึงให้บุญแกอ้อมเลย เป็นบุญกุศลแล้วกู เอาเปียกให้กูจูบมือมึงเป็นบุญมุกเตะดิน้อง เรานั่นน่ะกับเปิดกุ้งกันดิน้องให้กูจูบมือมึงตีที่ได้กูมากี่เนียนไหมเพื่อนก็จูบมือตามนี้ตามมาไม่ได้แต่ว่าพึ่งพากันได้มั้งเลยเราใช่ไหมลองแล้วอ้อมไม้มือนางเอกลองแล้วพวกแกเป็นบุญแล้วแล้วกูก็ มินต่อดองอีตายโหง โยห้ามมินอย่าไปพร่ำกับพวกนี้ทำเสียเวลา นะ
ค่ะหลวงพ่อพรุ่งนี้หนูจะเริ่มมาเรียนเลยนะเจ้าคะ
ไปปักบ้านใหญ่อีบต่อชามาเรียน
ค่ะ
ไปหลบไป จักเดียวใจยองจักรีมาวารีมาวัด อาจารย์ นมัสการหลวงพ่อเจริญพรหลวง นมัสการครับท่านอาจารย์ที่เคารพผมเองชื่อว่าคว้าชายพานุจากแต่ประมานครดินแดนชาติการเป็นราชโอรสแห่งเสด็จพ่อเทพราชเสด็จแม่ทิพย์มนทา ผมมาที่นี่เพราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์บังคับเสด็จพ่อบังคับให้ผมแต่งงานผู้หญิงที่ชื่อว่าคว้าหญิงสุชาดาแต่ผมไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยผมไม่ได้รักเธอผมก็เลยหนีมาตั้งใจจะมาบวชที่นี่ พอนี่มาตากันนะ มัวลงแลวัดกูทีนี้ นี่มาพบกันแล้ว อาจารย์บวชให้ผมได้ไหมหลวงพ่อพอไม่บวชให้เด็ดขาด การบวชให้คนไม่ใช่บวชเพอบวชเวอบวชว่ากูไม่บวช อาจารย์บวชให้ผมนะหลวงพ่อไม่บวชเด็ดขาด ผมเป็นฟ้าชายต่ำใจเป็นตายายไรกูไม่บวช ถ้าผมได้บวชที่วัดแห่งนี้ผมใช้เสด็จแม่มาทอดกฐินสัก10 ล้านบวชต่อเดียวเลย ไอ้ปุ่นแก้วไปเจอวอนเจอบง กูตามไม่ใช่ว่าวัดโลกพอเด่นนี้นักตีกู ในแหละกูกันนี่ อาจารย์ช่วยบวชให้ผมกันนะอาจารย์ ผมไม่ช่วยเจอเบืองมุงลังกาให้ทักแป้นคอยบวชปีหน้ามึง ผมลำเลียงละเหตุ หรือที่ช่วยบวชให้ผมเตี้ย ไปเจอเล็กไว้จุดกุดได้ในตอนนี้นี่ แม่มึงไม่ใช่แม่มหลงจุดเองนี่ เปรียบอยู่ปะนั้นบ้าแต่เรื่องไม่ก้าววัน ท่านอาจารย์บวชที่ผมได้ไหมพอไม่บวชลูกป่าใจปานุแต่พอยินดีจะรับไปเตอเป็นสานุศิษย์ในวัดนี้ศึกษาวิชาธรรมะเพื่อนำไปดูแลบ้านเมืองประชาชนต่อไป ผมขอบคุณมากอาจารย์รับผมไม่เป็นลูกศิษย์แล้ว อาจารย์ครับ ไหนๆก็ให้ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยเถอะ ตบหัวให้ผมหน่อยเป็นสิริมงคลนะไม่ต้องตบตลก มันไม่จำเกี่ยวไรนี่คนเราความที่ว่าดีไม่ดีไม่จำขึ้นอยู่กับตบหัว อาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยนะผมขอร้องเลยหลวงพ่อถ้าอาจารย์ไม่ตบหัวให้ผมจะนั่งอยู่แบบนี้ งอตบการตบจำยากไร ฮัลโหลโต๊กไม้บุแลกันนึกออกมั้ง นายนั่งอาจารย์ อัน รวยไร ผมขอบคุณท่านอาจารย์ผมจะไปพักผ่อนก่อน แล้วผมจะได้มาเรียนวันไหนอะต่อเช้าลูกแต่ว่าไอ้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนลูกนะกลางวันอย่ามา กลางคืนอาจารย์สอนได้เหรอสอนได้เป็นเลย ให้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนแล้วกลางวันผมจะไปนอนที่ไหนอะกลางวันกา ไปนอนบ้านใหญ่อีบ มึงอย่าทำให้เปรตตากันแล้วนะ กลางวันนั้นแล้วแต่เธอ แต่กลางคืนให้มานอนในวัด ผมรู้แล้ว กลางคืนผมจะมาเรียนวิชาที่นี่แต่กลางวันผมได้เห็นกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่หน้าวัดแห่งนี้มียายชราแก่ๆคนหนึ่งอยู่อาศัยผมจะไปขออาศัยยายคนนั้นที่นั่นเดี๋ยวตา เอ้ยอมปรำจนได้ตากันอยู่เต รวยไร
จะกล่าวถึงแก้วต้องโตตั้งทำนายนี่เรามาอยู่ป่านี่แก้ว เออแก้ว แก้วโอ้ แม่มเรียกอีตาย เพื่อจะหาของใกล้แก้วนาแต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกิดมาต้องอดทนไหนโตหน้าเรามันจนหนัก เออโตโอ้ ความงัดตะขัดก็มีนัก นึกแล้วทุกเจบัดซี่นี่แก้ว แก้ว แก้ว เออแก้วโอ้ แม่มกับปรางเรียกปราง ความงัดตะกัดก็มีนักนินคุณนึกแล้วทุกเจบัดซี่ ก้าวผ่าห้าข้องใกล้แต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกณฑ์เต็มตีหนังปรึกษา ว่าจะทำกันอย่างไร เกิดมาจนทุกข์เหลือทนนะพลตำรวจ ว้า เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด พลตำรวจบุญน้อยดอยคาลือ แม่มกลอนไรคุณคุณ คุณคุณ กูว่าเจ้าคุณคุณ คุ้มใจนักหลงรักลูกสาวนายพัน เธอเดินผ่านผมทุกวัน เก็บไปควันแล้วก็ไง เอาแล้วไหนมึงรู้เปล่าว่ากลอนกูลงปานนั้น มือเพลงใจตัว แต่ปีจริงไงปีนี้ป่าเพลงมาลอกกูแล้ว เพลงเราก็ต้องกันแล้วเพลง แล้วจบจริงไงตู้กว่าป้าเรื่องกับกลอนนี้ไอ้ตู้ ขับไม่เป็นละมึงขับทำไรตู้ ขับไม่เป็นละขับไซน้องเดน แล้วเดนซื้อกูใจบวชที่ อ๋อ ปี้อยู่ปะนั้น มึงขับกลอนไรตู้ มึงขับไม่ดีนะ นู่นอาจารย์ทวี พรเทพ อาจารย์เรามาจากพัทลุงนะ มานั่งกับปาฏิมานมาอัดซีดีคืนนี้นะ มึงแต่แหลงระเบิดเสียชื่อถึงอาจารย์วีนะ กูบอกก่อนนะ ขับไม่เป็นละมึงขับทำไร ขับไม่เป็นละขับไซ เฮ้ยตู้ แล้วจบจริงไงแกกว่าป้าไอ้ตู้เรื่องกับกลอนนี้ หันวันก่อนไปเล่นกลอน ไปเล่นแต่ก่อน ไปเล่นกลอน ไปถึงก็ตาเพลงบอกสุรินทร์มั่ง เพลงบอกได้แต่บอกได้ก็ขับไอ้ตู้ หันเออ ชอบไอ้ตู้กับเพลงบอก เออ กูชอบแล้วกับเพลงบอก หัน เออ แล้วตั้งให้มึงเลือก มึงชอบเพลงบอกไรมากกว่าเพื่อน เอาตายกูเลือก เออ กูเลือกเพลงบอกเหนียวหลาม แหม ร้อย อันนั้นร้อยละเพื่อน <laughs> แต่เหนียวหลามสักบอกเลย โปกกันตั้งเควก เควก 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 โอ้ย ร้อยความสุข หักเลยจุ่มน้ำตาล หักเลยจุ่มน้ำตาล เฮ้ย ร้อยตัว อยากหนมจีน แหม ปี้อยู่ปานนั้นจริงไงตัว บ้ากันแล้วจบจริงไงตัวกับแหลงเรื่องกิน
ระนอง ออกปากแมงป่องให้มาอยู่รูไว้ อาจารย์รวยจริงๆ ไม่ออกแก้ว อาจารย์รวยจริงๆ ไม่ออก มันใจเมียกูกอกอาตาตัวตราเคยนั่น โอ้ โห เดี๋ยวมันยังช่วย
นี่ไม่ทราบว่าใครมาล่ามวัวในเมืองหาดใหญ่ครับ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดขึ้นชื่อของหาดใหญ่ ไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะมาล่ามวัว แลนู่นนุ้ยเป็นวัวแล้ว
นี่วัวใครไม่ทราบครับ นี่คุณเป็นเจ้าของวัวหรือว่าวัวเป็นเจ้าของคุณครับ
อ๋อ ผมนะเจ้าของวัว
นี่คุณเลี้ยงไว้แข่งหรือว่าเลี้ยงไว้ชนครับ
เลี้ยงไว้ชนครับ
กาไม่พรือครับนาน เนี่ยผมชนให้แล้ว
ไม่ต้องพาไปบ่อนหนาว ใจเด็ดนะวัวเตินผมจนไม่วิ่งเลยแต่ว่า
วิ่งเพลย์รู้ตายโยงอะไรวะพลู
ถ้าได้แกงเนื้อต้องว่านร้อยกว่านี้นะ ใส่หัวก้าไอ้ตึ้งใบกรูดบางๆ
ให้แม่จักตัวกันแหละตายเปรต แกรถไม่เล่ได้เลยไอ้ห่า มึงรู้ไหมกูเป็นใครอ่ะ เฮียแม่ง ไอ้สัตว์ อย่าเล่นนั่นแล้วผม คนเราก็จราจรมีไว้ใจกันคนไม่เคารพ คนยืนอยู่บนถนน ใช่เลยต้องมาชน ฮะ
ก็โทษกับพี่หลวงครับผมผิดไปแล้วครับ
ผิดเปรตได้ชนเต็มๆ ยังว่าผิดเลย
พี่หลวงเจ็บตรงไหนบอกครับ ลอกตรงไหนเดี๋ยวผมพาเข้าอู่ทำสีครับ
แล้วรถมึง
ไม่พรือ อาน้ำเกลือสัก 3 วันก็วิ่งรอด
อ้าว ใครใบกูเลย มึงรู้ไหมว่ากูใคร คนเรากว่าบ้าน การที่ขับรถชนเพื่อนต้องสืบก่อนว่าคนที่เราชน เป็นใคร มันก็ได้สืบเลยนะ มันแต่ทะเบียนบ้านอยู่คนที่ชน มึงรู้นะกันเกณฑ์ตายโหงถึงก็แล้วมึง มึงรู้ไหมกูใครอ่ะ
พี่หลวงชื่ออะไรไม่ทราบครับ
หนูนุ้ย ปัตตโน พรรคพวกนายกไพ ธรรมดาจะเบอร์ไหนอะกู พรรคพวกกูนายกเทศบาลนะไง มึงรู้ไหมนายกไพกับกูสนิทกันแค่ไหน นี่ถ้าแกรู้ว่ามึงชนกู ป่านนี้เป็นเรื่องแล้ว มึงรู้ไหมนายกไพกับกูสนิทกันรักกันขนาดไหน กูติดราง 3 ปี นายกไพเคยไปเยี่ยมสักคนไหม ไม่มี โอ้โห
ยายคราวเรียกกระหม่อมนายบองหลา คราวถวายบังคมพระเจ้าข้า หม่อมพ่อหม่อมแม่ที่เคารพ
โชคดี โชคดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม นายสโมกราบถวายบังคมหม่อมพ่อหม่อมแม่ที่เคารพพระเจ้าค่ะ โชคดี โชคดี วันนี้ฉันเองจะต้องรับสั่งให้กับนายทั้งสองเพื่อจะเดินทางไปติดตามฟ้าชาย แต่เราเป็นนายจ้างทางที่ถูกก่อนจะใช้งานลูกจ้างมันต้องถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้าง ไม่ใช่เห็นแก่ใช้อย่างเดียว
ไอ้นี่ผมขอพระทัยแต่หม่อมพ่อทราบพระเจ้าค่ะ เพราะพวกเราแน่นอนแล้วครับ คนติดดินมาไม่ได้
อันนี้ อย่าจบรำ แปลกจริงยิ่งแปลกใจจังเนาะ แปลกจริงและยิ่งแปลกใจจังดูจังมีมนต์ขลังอภังมามากแล้วเนาะเนื้อเน่าเน่าก็แค่เต้าฝ่ามือเป็นหมื่นแสนยอมซื้อและตามตื้อตามง้อ มีแล้วไม่แคล้วหาใหม่บ้านเล็กบ้านใหญ่ ไม่รู้จักพอ ชายเจ้าชู้ไม่รู้จบสิ้น ชายเจ้าชู้ไม่รู้จบสิ้นลงเหนือเวงเหนือวิน <laughs> เต็มอย่างมิ่นลาวโน น้อยฟ้า <laughs> ตัดเลยแก บางคนอยู่จนแก่จนเฒ่านะ บางคนอยู่จนแก่จนเฒ่ายังอยากมีเมียสาวเฝ้าพานาโอปโน แก่เพียงไว้หัวใจยังสู้นกเขายังคู่ลุงยังจับอยู่เนอ บางรายหัวใจวายคาอก เหมือนมวยโดนนกไม่ถึงยกก็คลงครอ บางคนเด็กหลอกจนหมดตัว บางคนเด็กหลอกจนหมดตัวพอรู้สึกได้ว่าชั่ว <laughs> ก็เลือดแต่หัวกระโด แหมม ไอ้ต้องป้าปนเลยก็กูจนจนจนไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด จนจนจนไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิดไอ้จนอย่างเรานะมุกกระเบื้องก่ออิฐเรื่องรวยหมดสิทธิ์จนชนิดถาวรอาจักชวนเพื่อนมาเล่นเจเพื่อหวังจะแก้ความจนไปก่อน โลกเจเหยียดแม่ทำดีเปียแล้วนี้หายหน้าจากจร เต้าแจแล้วก็เลยต้องวิ่งเต้าแจแล้วก็เลยต้องวิ่งไม่ตกเพื่อนยิงก็ตกควันแน่นอน จนจนจนไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิดไอ้จนอย่างเรานะมุกกระเบื้องก่ออิฐเรื่องรวยหมดสิทธิ์จนชนิดถาวรขายเบอร์หวังได้เปอร์เซ็นต์แต่ขายไม่เป็นและจึงมาเดือดร้อนกูเขียนเบอร์ลืมลงหัวเผาเสาเรือนเราและเลยถูกเพื่อนถอนหมดนาแล้วมาหมดไร หมดนาแล้วมาหมดไรยังไม่พอใจต้องลาก่อนลาก่อนจนจนจนไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด
นี่กูไม่จบเลยไม่อยากอยู่แล้วไอ้ตัวกูไม่จบแต่จบไม่จบเล่นเรื่องกิน โอ้ยตัวนี้เอ๊ะ แล้วกลางวันไหนแกได้เล่นเรื่องกินถึงกลางคืนก็นอนเบื่อแล้วทีนี้ อันคืนว่าซื้อก็ควันก็ปกโรยดแม่มนอนแจ้งไก่กูรุงเพก คอยไอ้ตู้ จริงเหรอตู้ เหมือนนั้นจริงนั่นแหละ อันเดียวแกกูควันว่ากูได้ปอกกล้วย รอยแต่ควันว่าได้กินกล้วยกันรากกันมันพุ่ง อันนู้นตู้ แต่ติดเจ๊งเอาแกตายดู รอยตู้ สันเนี่ยควันกูควันว่ากูปอกกล้วยแกนะ แล้วน้อยปอกกล้วยแกปรู้ กล้วยแกมันปอกไม่ออกเลยแก เจิดเปล็ดแล้วว่า อันนั้นมึงเต่านั้นนะต้องกวงนักว่ามึงลุยปรือคืนว่าชื่อแรงว่า นอนนอนว่าใจลมพัดก้าวโมงกินอยู่รุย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 ก็แล้วปีเลยยกขึ้นแล้วไอ้ตู้เอาเก่งหน่อยกูไปกินแต่เสกหนึ่งแล้ว ไอ้ตู้กินเก่งในมึง ใช่ตู้ สันเนี่ยควันกูควันว่าได้กินโรตี อ๋อนี่มึงควันว่าได้กินโรตี ขึ้นกางเกงในแก้วใกล้ๆโรตีกูมุดมิดมุดมิดขึ้นบนเสก แล้วย่าจบจริงไอ้ปีนี้กว่าป่ะ แล้วจบจริงไอ้ตู้กับเกงในคนใจ ใช่ตู้เดี๋ยวจะกินเกงในคนใจ ไอ้สัตว์นั้นใส่เคยละ แล้วไหนใส่เคยเปลือ กางเกงในแก้มนุ่งใส่เคยละของมัน ละร้อยของได้ใส่เคยน่ากินนั้น เห็นเลยโรตีใส่เคยนั้นตั้งหลายบาท มันคิดเบลอเบลอจริงไงตัวนี้พอละปีจริงนี่ก็เลือดตั้งโลกลาแล้วโลดตึงตอนปลาเลยกัน รอยเสียงว่าเสื้อในคนยิงไอ้ตู้ไปกินหมด รอยตู้ได้กินเสื้อในคนยิง ไอ้สัตว์นั้นใส่ดมนะ พอใส่ดม ของไรใส่ดมน่ากินนั้น กางเกงในคนยิงมึงกินแต่กันละตายเปรตความในสัตว์นั้นใส่เคยเข้ม มันเราแตงได้ใต้ห้อง เจอปี้คลั่นกว่าบ้าเดี๋ยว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  เข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ เข้ามาเถอะเดี๋ยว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  เข้ามาเถอะ โทษครับแกแม่มเที่ยวว่าลานแล้วแล้วกู แม่เปรตนี่ยกขึ้นได้ปีนี่ยกว่าน จัดเปรตกันว่าเพื่อ ไอ้ตองก็แบงค์ให้ไตไอ้ผมได้คริสมันเดี๋ยวผมยกวันหนึ่งเหยียบเล่เจ้าบุง แม่มยกให้กันแหละต้องกับคริสตำกับก้าจันนี่ ไอ้โต้ก็เหมือน ได้ลูกกว้านเรียนมาหน่วยเงียผมก็ดำกว้านตำกับต่างคำ ตั้งต่างคำก็จริงก็ว่าแต่ว่าแกนมันปีนั่น แม่มยังกันไอ้โตแกนคำ จัดปี้กันว่าปะแล้วปี้จริง นี่ไก่โต้ไก่กบกบกูใจกูกบแล้วครับ รอยกูไม่จบเลยไก่โต้ รอยไส้เอ็ดที่กูได้ติดตามกินเหมือนเจ็ดแม่มปล่อยโต้ โอ้นี่มึงติดทหารเกณฑ์แล้ว ติดทหารเกณฑ์แล้วครับ เริ่มเป็นเปลือกาบันเดแกคุยหลายครั้ง กูนี่ไม่อยาก ไปเกณฑ์ทหาร กาทีนี้กูตามไอ้โต ไอ้โตทำพรือนี่กูไม่อยากไปเกณฑ์ทหารนี่น้อง ไอ้โตว่าพรือ ไอ้โตว่าพันนี้ตาต้อง ถ้ามึงไม่อยากไปเกณฑ์ทหาร มึงจัดการถอนฟันให้หมดทั้งปาก รับรองแล้วคนฟันหักก็ไม่เอา ทีนี้กูก็ตามไอ้โตเลยครับ พร้อมได้เพื่อนข้างบ้านกูคนหนึ่งกัน อันนี้ กาเราสองคนจัดการถอนฟันหมดเลย ถอนฟันหมด ถอนฟันหมด กาทีนี้พอถึงวันเลือกแล้วแก้วนั่น แล้วเรื่องมันนั่น ทีนี้กากูจัดการไปยืนกาแถวแล้วสองคนเพื่อน แต่เรากาเผื่อใหญ่ก็สงสัยแก้วกาเราสลับกันยืน ไอ้เพื่อนกูยืนคนที่หนึ่ง ถึงกูมาอยู่คนที่สาม ไอ้ตัวนั้นไม่รู้มาแต่ไหนมาอยู่คนที่สอง ถึงทีนี้กาก็ตามเลยครับ ตามเพื่อนกู ไอ้บ่าว ไซคุณไม่อยากไปเกณฑ์ทหาร เพื่อนมึงว่าพรือ ผมฟันหักครับ
จ้าเปรต คนเราถ้าทำไรขี้ฉ้อเพื่อนแล้วมันอยู่แบบนี้ ทำแรมต่อเจอตรง จริง เป็นปัญหาเปล่าๆ ทีนี้กูไม่แล้ว คำว่าตั๊กแกกูไม่หาแล้ว หัน มึงว่าทำไมนี่ อย่าว่าตัวโลขนาดตัวสามกรัมก็ไม่เห็นแล้ว แต่แรกก็ลุย ตั๊กแกทำไมนี่มีสักตัวก็ไม่ใช่ร้องดังตั๊กแก ตั๊กแกแล้ว กูไปพบกลางพงไม้เรียกว่าร้องอยู่ตวง ร้องพรือ
มัดนา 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 มัด มัด มัดนา
พอกูเดินไปแกทำท่าที่คลอง
จัดมา
ตั๊กแกวะ กลับเลยกู <laughs> หาเนื้ออยู่ใจตั๊กแกด่าแมวแล้ว หาเนื้อเวทนาแกตาย จริง
ไอ้ช่วงนี้มึงทำอะไรเห็นเที่ยวหิ้วถังทุกวัน แต่เดินฝนตกๆ
กูจะหาลูกเขียด
ทำไรก็
หาลูกเขียด
หาไปทำไรลูกเขียด พาไปทุ่งเบ็ด
ไม่
เอาไปทำไร
พาไปตีตุ้มเล่น ลูกเขียด เพราะว่าเขารับซื้อตอนเนี้ย นายกอภิสิทธิ์แกออกทางจานดาวเทียมโทรทัศน์ว่ารับซื้อลูกเขียดทั่วราชอาณาจักร พาไปตีทิ้ง
แล้วนายกอภิเขียดได้ก็จะซื้อลูกศิษย์อยู่
มึงกำบา ว่าอภิสิทธิ์ซื้อลูกเขียด
แล้วแกซื้อไปทำอะไรลูกเขียดล่ะ
แกซื้อไปตีตุ้มนี่แหละ
นี่ไปตีมันไซบาปกรรมบาปเวร ลูกเขียดทำอะไรไอ้ค่อยอะ
ลูกเขียดจะได้เป็นตัวที่ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อน
นั่น กูอย่างนั้นเลย มันเดือดร้อนอะไรกับลูกเขียด
มึงฟังเลย ขนาดมันร้องยังไม่มีความสุขเลยลูกเขียด
ร้องพรือ
เขียด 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 มัน
เครียดไซ
มันมีเหตุผลเลยแกเครียด
เหตุผลอะไรแกเครียด
ฟังปาดอีชี้แจง
ปาดว่าพรือ
อุบาทว์ อุบาทว์ เครียด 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 อุบาทว์ ทำไมเครียด อันเด้อ
และทำพรือบ้านเมืองเราอยู่กันบายๆ
ถ้าอยากให้บ้านเมืองอยู่บาย ยาเสพติดโจรผู้ร้ายจะหมดไปจากประเทศ ต้องให้อึ่งอ่างมาช่วย
อึ่งอ่างทำพรือ
อึ่งอ่างมาถึงอึ่งอ่างว่า
กวาดแล้ว กวาดแล้ว
กวาดล้างเอง ไม่บายว่าพออึ่งอ่างมาร้องเสร็จแล้วทีนี้มึงว่ากบดีใจออกจากรูเลยโดดออกมาบอกประชาชนว่าบ้านเมืองสันติแล้วกบว่าเพื่อ
สงบสงบ สงบสงบไม่เขียดไม่อุบาทบอกวาดลางมันจะสงบ
รู้มันแต่เปรตไหมไม่รู้ กูชื่อเปรตจังจัดกูเราอย่าบ้าจ้ะ อันนี้ช่วยกันนะไรจริงวะอันนี้บ้านเมืองเราปฏิ ควรอ๋อกูทำไรตอนนี้ไม่ความว่าใครไม่ได้เตียนมวกเลยใครไม่ได้โกงเลย อันจะยางกระแพงวังนี้มึงว่าเอ้ยยางแพงเออยางแพงทีนี้กูเวลาตัดยางไปใกล้น้ำยางนี่เขาจะไม่เคยเลยคำว่าเคยเตียกเปอร์เซ็นต์ไม่มีทาง อันนี้วันก่อนตุกน้ำยางไปป่าไปใกล้อันนี้ขี่รถไปได้ตอนตั้งหัวเลื่อยออกมาจากกลางกูดนมาคว้างหน้ารถกูกูลงไปถึงมันบอกว่าอย่าไปใกล้เลยพี่ร่วงไม่ได้ที่นั่นกูว่าเปอร์เซ็นต์ว่ะ
เคยบอก
กูเอา
แล้ววัวแต่ไหนที่มันแรงได้ทีหลัง
มันแรงไม่ได้แต่กูแลจักจ้าหนามันออกอันกูพาตั้งน้ำยางลูกไปตั้งข้างหลังทีนี้กูเนี่ยกูเอามาเลื่อยมาคว้างหน้ากูอยู่กูเห็นมันตกวักไอ้ที่มันดังเนี่ย
ชอเนอะ
กูเลี้ยวหัวกลับเลย กูจะหัวบอกให้กู ฮาเนอ
แต่ถึงหัวนั้นมึงตีมันไม่
แล้วกูตีมันใจแล้ว เว้นดูมันหัวมันรสชาติบอกให้เลยกูจับโคร